สวัสดีครับ ผมนาย NONTAKORN LAKLAME รหัสนักศึกษา 1650901232 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องระบบจดจำกิจกรรมของมนุษย์ โดยใช้เซ็นเซอร์สมาร์ทโฟนครับ ที่มาของข้อมูลนะครับ คือข้อมูลชุดนี้เนี่ยได้มาจาก Interior Sensor for Human Activity Record ครับ ซึ่งรวบรวมโดยการให้ผู้ใช้งานเนี่ยสวมใส่มือถือและก็สมาร์ทวอทช์ขณะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เดินวิ่ง หยุดนิ่ง โดยใช้เซ็นเซอร์ Accelerometer แล้วก็ Gyroscope แล้วก็ Linear ครับ ความน่าสนใจของข้อมูลนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยมีการติดตามพฤติกรรมของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน มีบทบาทความสำคัญทั้งด้านสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยและไลฟ์สไตล์ครับ เทคโนโลยีเซ็นเซอร์บนสมาร์ทโฟนมีศักยภาพสูงในการตรวจจับพฤติกรรมต่างๆ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมครับ โครงการนี้มีเป้าหมายในการพัฒนาระบบจดจำกิจกรรมของมนุษย์ เช่น เดิน วิ่ง นั่ง วิดพื้น โดยใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่มีอยู่ในสมาร์ทโฟนครับ เช่น Accelerometer แล้วก็ Gyroscope Gravity แล้วก็ Linear ครับ พร้อมประยุกต์ใช้ Machine Learning แบบ Unsupervised เพื่อค้นหารูปแบบของกิจกรรมโดยไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลติดป้ายครับ เหตุผลที่ต้องการประยุกต์ Unsupervised Learning เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหานี้นะครับ คือในการวิเคราะห์พฤติกรรมหรือกิจกรรมของมนุษย์จากข้อมูลเซ็นเซอร์ในสมาร์ทโฟนเนี่ย เรามักไม่มีข้อมูลกำกับครับ ที่บอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยผู้ใช้กำลังทำกิจกรรมอะไร เช่น เดิน นั่ง หรือวิ่งครับ ซึ่งทำให้ไม่สามารถใช้ในการเรียนรู้แบบ Supervised ได้โดยตรง การใช้ Supervised Learning จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสม เพราะสามารถค้นหารูปแบบจากข้อมูลจำนวนมาก โดยไม่ต้องมีการระบุชื่อของกิจกรรมไว้ล่วงหน้า โดยเฉพาะระบบจะพยายามจัดกลุ่มข้อมูลที่มีลักษณะคล้ายกัน เข้าไว้ด้วยกัน เช่น ข้อมูลที่มีการเคลื่อนไหวคล้ายกัน จะถูกรวบรวมไว้ในกลุ่มเดียวกันครับ แม้ว่าจะไม่บอกว่านี่คือการเดินก็ตามครับ นอกจาก Supervised Learning นะครับ ยังช่วยให้เราค้นพบรูปแบบกิจกรรมที่ไม่อาจเคยเรียนรู้มาก่อน เช่น การยืนพัก การขยับตัว หรือพฤติกรรมเฉพาะบุคคลครับ วิเคราะห์พฤติกรรมในสถานการณ์จริงที่ไม่มีใครคอยติดป้ายข้อมูลให้ครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาโมเดลแบบ Supervised อนาคตครับ โดยเริ่มจากกลุ่มข้อมูลที่จัดกลุ่มไว้แล้วครับ ประหยัดเวลาและแรงงาน เพราะไม่ต้องใช้คนมานั่งติดป้ายข้อมูลทีละช่วงเวลาครับ ดังนั้นเนี่ย Supervised Learning จึงเหมาะกับงานนี้ เพราะ <coughs> สามารถทำให้ระบบเรียนรู้ข้อมูลของตัวเอง โดยไม่ต้องรู้คำตอบที่ถูกต้องล่วงหน้า และสามารถนำไปใช้งานจริงกับผู้ใช้ที่ทำกิจกรรมรูปแบบ ไม่รู้ตัวแล้วก็ หรือไม่ได้ตั้งใจช่วยเก็บข้อมูลได้ในทันทีครับ ต่อไปนะคือข้อของ Data Preparation ในขั้นแรกครับก็คือ จะหาช่องว่างของข้อมูลต่างๆครับ จากที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่มีช่องว่างของข้อมูลนะครับ หาจนครบทั้ง4 Data Frame เลยครับ ต่อไปนะคือ drop column ที่ไม่ใช้ออกครับ ในที่นี้นี่ผมจะไม่ได้ใช้เรื่องของเวลาแล้วก็วันเดือนปีที่บันทึกครับ แล้วก็3เนี่ยครับ ขึ้นสร้างคอลัมน์ขึ้นมาใหม่แล้วก็เพิ่มชื่อกิจกรรมตามแต่ละไฟล์เข้าไปครับ 4นะครับนำข้อมูลแต่ละ Data Frame เนี่ยมาเชื่อมต่อกันครับ โดยใช้ pd connect ครับ 5. นำข้อมูลมาพลอตตามแต่ละกิจกรรมและคอลัมน์ครับ ค่าที่ได้จากการพลอตนะครับ คืออย่างแรกเนี่ยก็ได้จากการพลอตของ gravity จาก gravity พลอตมาเป็นรูปแบบของกราฟจุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเซนเซอร์ gravity ของ งานวิดพื้นนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย ข้อมูลจะกระจุกอยู่ที่ 10 กับ 0 ครับ เพราะว่าการวิดพื้นแต่ละครั้งเนี่ยต้อง วิดพื้นเพื่อ ชนะแรงโน้มถ่วงขึ้นมาครับ หรือแบบเซนเซอร์ของการนั่งครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลส่วนใหญ่จะอยู่ที่0เพราะว่าไม่มีการฝ่าฝืนแรงโน้มถ่วงขึ้นไปครับ ต่อไปคือ gyroscope ครับ gyroscope ของการวิดพื้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะกระจุกอยู่ที่0ครับ เพราะว่าองศาการขยับเนี่ยน้อยครับ แล้วก็ มาดูที่ของ walking ครับคือของการเดินเราจะเห็นว่าองศาการขยับเนี่ยเยอะมากกระจายทั่วเลยครับ แล้วก็ของการนั่งเนี่ยก็จะกระจุกอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้ขยับไปไหน ส่วนของ linear ครับก็คือการเคลื่อนที่แนวข้างนั่นเองครับ ก็คือการจ็อกกิ้งก็จะเกาะกลุ่ม อยู่บริเวณที่ ช่วงของ-20ถึง20ครับ ส่วนการวิดพื้นก็จะเกาะกลุ่มอยู่ที่0นะครับ ไม่ค่อยกระจายไปไหน การนั่งก็เหมือนกันครับ แล้วก็การเดิน เนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟค่อนข้างกระจายเลยครับ อัลกอริทึมที่ผมได้นำมาเลือกใช้นะครับ ในโปรเจกต์นี้ก็คือ 1 ครับ K-means clustering แนวคิดหลักเนี่ยคือแบ่งข้อมูลออกเป็น K กลุ่มครับ โดยพยายามให้ข้อมูลแต่ละกลุ่มเนี่ยใกล้จุดศูนย์กลางของกลุ่มนั้นมากที่สุดครับ หลักการทำงานคือ 1กำหนดจำนวนกลุ่ม K ไว้ล่วงหน้าครับ 2 สุ่มเลือกจุดศูนย์กลาง center ครับ เริ่มต้น 3เนี่ยแบ่งข้อมูลไปยังกลุ่มที่ใกล้ center point มากที่สุดครับ 4เนี่ยปรับ center point ใหม่จากค่าเฉลี่ยของจุดในแต่ละกลุ่มครับ 5เนี่ยทำซ้ำข้อ3ถึง4จนกลุ่มนิ่งครับ ข้อดีนะครับก็คือทำงานได้เร็ว เข้าใจง่าย แล้วก็เหมาะกับข้อมูลขนาดใหญ่ ข้อจำกัดนะครับคือต้องกำหนดจำนวนกลุ่มล่วงหน้า ไม่เหมาะ ข้อมูลที่มีรูปร่างซับซ้อน หรือมีกลุ่มที่มีขนาดใกล้เคียงกันครับ ต่อไปครับก็คือ DB scan แนวคิดหลักเนี่ยครับคือแบ่งกลุ่มจากความหนาแน่นของ จุดข้อมูล โดยไม่ต้องกำหนดจำนวนกลุ่มล่วงหน้าครับ หลักการเนี่ยคือ 1กำหนดค่าระยะใกล้จุด และจำนวนเพื่อนบ้านขั้นต่ำครับ 2นะครับคือเริ่มจากจุดใดจุดหนึ่ง ถ้ามีเพื่อนบ้านในระยะ มากพอเนี่ย เริ่มสร้างกลุ่มครับ 4 คือขยายจากจุดใกล้เคียงที่หนาแน่นต่อไปเรื่อยๆครับ 5 จุดที่ไม่มีเพื่อนบ้านมากพอจะ ถูกจัด ว่าเป็น noise หรือ outlier ครับ ข้อดีนะครับคือไม่ต้องกำหนด จำนวนกลุ่มล่วงหน้า ตรวจจับรูปร่าง กลุ่มที่ไม่ใช่วงกลมหรือซับซ้อนได้ดีครับ แล้วก็ทนทานต่อ outlier ครับ ข้อจำกัดนะครับคือต้องเลือกค่าพารามิเตอร์และ <coughs> มี <coughs> ให้เหมาะสม ไม่ทำงานดี ทำงานได้ไม่ดีครับ ถ้ามีความหนาแน่นของกลุ่มต่างกันมากเกินไปครับ ต่อไปนะครับก็คือ โมเดลอย่างที่ 3 ก็คือที่เรียกใช้ก็คือ GMM ครับแนวคิดหลักสมมุติว่าแต่ละกลุ่มข้อมูลเนี่ยเกิดจากการแจกแจงแบบปกติครับ ซ้อนกันอยู่และใช้ความน่าจะเป็นในการจัดกลุ่ม หลักการทำงานมีดังนี้ครับ 1 คือสมมุติว่ามี K กลุ่มเหมือน K-mean ครับ 2 ใช้ expectation maximum ครับ เพื่อประเมินว่าข้อมูลแต่ละจุดเนี่ยน่าจะอยู่ในกลุ่มไหนครับ แล้วก็ปรับพารามิเตอร์ของ Gaussian ให้เหมาะสมกับกลุ่มครับทำซ้ำจนกว่าจะนิ่งครับ ข้อดีรองรับข้อมูลทับซ้อนของกลุ่ม ข้อมูล 1 จุดมีโอกาสอยู่ได้หลายกลุ่มครับ ข้อที่ 2 คือยืดหยุ่นกว่า K-mean เพราะไม่จำกัดแค่ระยะใกล้ที่สุดครับ ข้อที่ 3 แล้วก็ข้อเสียครับ ต้องกำหนดจำนวนกลุ่มล่วงหน้าครับ แล้วก็ทำงานช้ากว่า K-mean แล้วก็อ่อนไหวต่อค่าเริ่มต้นครับ ขั้นต่อไปนะครับคือขั้นตอนการทำงานด้วย Python โค้ดเนี่ยครับจะทำการลดมิติของข้อมูลเซนเซอร์ของที่ได้มานะครับ โดยใช้ PCA โดยเริ่มจากการแยกข้อมูลฟีเจอร์ออกจาก Activity จากนั้นเนี่ยครับปรับขนาดข้อมูลฟีเจอร์เพื่อให้แน่ใจว่าฟีเจอร์ทั้งหมดเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำ PCA อย่างเท่าเทียมครับ PCA ถูกนำมาเพื่อลดมิติข้อมูลที่มีเดิมมิติเดิมที่สูงกว่าให้เหลือเพียง 2 ครับ 2 มิติ ส่วนประกอบหลักก็คือ PCA 1 แล้วก็ PCA 2 ครับ สุดท้ายเนี่ยโค้ดจะแสดงผลส่วนประกอบหลักในรูปของแบบกราฟ scatter หรือกราฟจุดนะครับ จะถูกระบายสีตามเลเวลกิจกรรมของจุดเดิมครับ นี่คือโค้ดที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือพอดกราฟออกมาครับกราฟของ PCA ได้ดังนี้เลยครับ ต่อมาคือขั้นตอนการทำงานด้วย Python โค้ดนี้ใช้ TSNE เพื่อลดมิติข้อมูลเซนเซอร์ที่ผ่านการปรับขนาดแล้วเหลือ 2 มิติ โดย TSNE เนี่ยครับเป็นเทคนิคลดมิติแบบไม่เชิงเส้นหรือ non-linear ครับ ที่เน้นรักษาความใกล้เคียงของข้อมูลในเชิงพื้นที่โครงสร้าง local และยังคงเด่นชัดในผลลัพธ์ครับ จากนั้นแสดงผลด้วย scatter plot โดยแต่ละจุดเนี่ยครับมีสีตามกิจกรรมเดิมเพื่อมองเห็นต่างๆ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ อันนี้คือกราฟที่ได้จากการพลอตออกมาหลังจากลดมิติด้วย TSNE ครับ เราจะเห็นว่าของ TSNE เนี่ยกระจายตัวได้ดีแล้วก็เห็นภาพได้ชัดกว่าของ PCA ก่อนหน้านี้ครับ นี่คือของ PCA จะมีความค่อนข้างจะทับซ้อนกัน แล้วผมก็เลยเลือกข้อมูลที่ลดมิติจาก TSNE เนี่ยครับมาทำการจัดกลุ่มด้วย 3 โมเดลที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับ ข้อที่3ครับคือใช้ 3 อัลกอริทึม clustering ได้แก่ K-mean DBSCAN แล้วก็ GMM กับข้อมูล 2 มิติที่ได้จาก TSNE ครับ K-mean เนี่ยแบ่งข้อมูลเป็นจำนวนกลุ่มที่กำหนดล่วงหน้าครับ โดยพยายามลดความแปรปรวนภายในกลุ่ม แล้วก็ DBSCAN จัดกลุ่มจากความหนาแน่นของจุด โดยไม่ต้องกำหนดจำนวนกลุ่มและตรวจจับ outlier ได้ครับ GMM เนี่ยใช้ในการแจกแจงแบบ Gaussian ผสมกันเพื่อจำลองกลุ่มที่มีรูปร่างขนาดต่างกันครับ จากนั้นผลลัพธ์แต่ละแบบจะแสดงใน scatter plot ครับ เพื่อเปรียบเทียบรูปแบบกลุ่มที่แต่อันรูปแบบกลุ่มที่แต่อัลกอริทึมเนี่ยครับได้จับกันมา กราฟที่ได้จากการพอตนะครับ ก็คือ K-means clustering เป็นแบบทางด้านนี้ครับ แล้วก็ DB scan แล้วก็ GMM clustering จะเห็นได้ว่าการจัดกลุ่มของ DB scan เนี่ยครับ จัดกลุ่มได้ค่อนข้างมั่วมาก แล้วก็ของ K-mean กับ GMM เนี่ยจัดกลุ่มออกมาได้ใกล้เคียงกัน แต่ ผมก็ไม่สามารถแบบรู้ได้ว่าที่จัดกลุ่มออกมาเนี่ยแม่นยำไหม ผมก็เลยจะมาดูต่อไปครับ ก็คือขั้นที่4ครับ ก็คือ ประเมินประสิทธิภาพเชิงปริมาณของอัลกอริทึม clustering ทั้ง 3 ครับ โดยการเปรียบเทียบ level cluster ที่พวกเขากำหนดกับ level กิจกรรมที่เป็น ground truth มันใช้ 2 ตัวอย่างเนี่ยครับในการเปรียบเทียบกัน โดยใช้หาค่า ARI ครับ ค่าที่สูงขึ้นสำหรับ ARI เข้าใกล้1เนี่ยแสดงถึงความสอดคล้องที่ดีระหว่าง clustering กับ level จริงครับ ซึ่งบ่งชี้ว่าอัลกอริทึม clustering ประสบความสำเร็จในการจัดกลุ่มข้อมูลตามกิจกรรมจริงครับ เรามาดูค่าของ ARI ที่ได้จากการจัดกลุ่มกันครับ เราจะเห็นว่าของ K-mean เนี่ยครับอยู่ที่ 0.041 แล้วก็ DB scan อยู่ที่ 0.0001 ครับ GMM ARI อยู่ที่ 0.041 ใกล้เคียงกับ K-mean ครับ ซึ่งโมเดล clustering ที่ออกมาเนี่ยครับค่อนข้างจัดกลุ่มออกมาได้แย่เลย ดูจากค่าของ ARI ผมก็เลย ย้อนกลับมานำ ข้อมูลที่ผ่านการลดมิติของ PCA เนี่ยครับมาใช้ เพราะว่า อยากรู้ว่าเกิดอะไรที่ผิดพลาดที่ตรงไหนครับ แล้วก็ นำ <coughs> โค้ดนี้นะครับใช้3อัลกอริทึม clustering เนี่ย กับ ข้อมูล 2 มิติที่ได้จาก PCA ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ครับ ในการพลอตเหมือนกันกับของ TSNE เลยครับ เราก็จะเห็นว่า K-mean DB scan แล้วก็ GMM เนี่ยมีความแตกต่างกันในการจัดกลุ่มอยู่พอสมควรครับ โดยที่ DB scan เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีแค่ 2 กลุ่มหลักๆเองครับ ส่วน GMM กับ K-mean เนี่ยครับมี 4 กลุ่มที่เท่ากันครับ ต่อไปครับก็คือจะมาหาค่า ARI ของ ที่ได้พอตไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ K-mean เนี่ยจะอยู่ที่ 0.776 ครับ DB scan อยู่ที่ 0.011 แล้วก็ GMM อยู่ที่ 0.445 ครับ เราจะเห็น ได้ว่า K-mean เนี่ยครับเยอะที่สุดได้ค่า ARI เยอะที่สุดครับ สรุปนะครับคือผลจากการทดลองจะเห็นว่าค่า ARI ของ K-mean DB scan แล้วก็ GMM เนี่ยที่ได้จากข้อมูลลดมิติด้วย TSNE เนี่ยนั้นค่อนข้างต่ำสาเหตุเพราะ TSNE เนี่ยครับเป็นการลดมิติแบบไม่เชิงเส้นที่เน้นการรักษาโครงสร้างเฉพาะจุดที่ใกล้ใกล้กันเพื่อใช้ในการแสดงผลภาพให้เข้าใจง่ายครับ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือเน้นแสดงผลครับ แต่ไม่ได้เหมาะกับการไปใช้งานต่อครับ แล้วก็ส่วนข้อมูลที่ผ่านการลดมิติด้วย PCA เนี่ยครับซึ่งเป็นการลดมิติแบบเชิงเส้นที่สามารถรักษาโครงสร้างโดยรวมของข้อมูลได้ดีกว่า ผลคือ ARI ได้จาก clustering เนี่ยครับสูงขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในกรณีของ K-mean ครับ ดังนั้นเนี่ย K-mean เป็นวิธีที่ดีที่สุด สำหรับการจัดกลุ่มนี้หลังจากการลดมิติด้วย PCA นะครับ เนื่องจากสามารถจัดกลุ่มโครงสร้างได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ผมขอการจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ